ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
Prinsessoja.
ยายเข้าใจไออุ่น
Po ku të çojnë, te gjyshi, të çojnë te gjyshi, te, te baba gjyshi.
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เขาให้เราลงอยู่แล้วนี่ไงเขาเข้าไปตรงนี้ไง
ดินแด
Juhla
น
Princess Mister
ที่อบอุ่นงดงาม
Estää tuossa joulu.
ฟินแลนด์
Se on vähän nyt.
ดินแดนแห่งรักงดงาม
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาเที่ยวฟินแลนด์ด้วยกันค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศด้วยกันค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ก็วันนี้ก็มากับน้องเขายังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่เนาะค่ะเนาะ จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ หิมะก็กำลังตกโปรยๆเลย <laughs> หนาวไหม
หนาวหนาวค่ะ
<laughs> มาเด้อใครจะใครร้อนจะเอาหนาวไปฝากวันนี้ก็ลบหกลบเจ็ดองศาเด้อค่ะเด้อ แต่พวกเราก็ออกมาคนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายไกลๆให้ชมเด้อค่ะเด้อว่าคนเยอะไหมเพราะว่าวันนี้คลิปนี้เราถ่ายทำในวันเสาร์ค่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเห็นไหมคะเด็กเขาเล่นสนุกมากเหมือนบ้านเราเลยเล่นบนบนบนกองไอหิมะนะคะนู่นค่ะ เด็กๆเขาเล่นบนกอง กองหิมะบ้านเราถ้ามีกองดินเนาะค่ะเนาะก็ จะเล่นกันสนุก เขาไม่รู้จักหนาวหรอกค่ะ รถมาค่ะ ขอโทษขออภัยนิดนึง อันนู้นก็คลิปเมื่อวานเรามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะเด้อ ตอนนี้เราบ่ายบ่ายสองเนาะค่ะเนาะ ช่วงบ่ายสองโมงเย็น ที่นี่จะมืดตลอดเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าตั้งแต่เช้ามาก็อย่างกันนี้แหละค่ะ มืดตลอด ยกกล้องนิดนึงเด้อค่ะ เด้อบางทีคนเขาเดินมาค่ะ
Ihanaa joulua teille, rakkaat. Just Minä en kerennyt. โอเค
มาค่ะหนาวหนาวจ้ะ หิมะกำลังพรำๆสนุกค่ะนานๆเราได้มาทีเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายสนก็มาเที่ยวต่างจังหวัด อันนี้จะเป็นภาคเหนือของฟินแลนด์เด้อค่ะ ภาคเหนือตอนต้นเนาะค่ะเนาะใช่ไหมอันนี้จะเรียกภาคเหนือตอนต้นเด้อค่ะเด้อ
ใช่ค่ะ อืม
ก็มาเที่ยวบ้านน้องเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ อาจจะมาถ่ายที่เดิมก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้ จะคริสต์มาสนะคะอันนี้จะถึงคริสต์มาสแล้วค่ะเขาเขาก็จะเฉลิมฉลองตั้งแต่เดือนต้นเดือนธันวาเขาก็จะมีงานแตกๆต่างๆ
คริสต์มาสอืม
มีงานแตกๆต่างๆผลัดเปลี่ยนกันอยู่อย่างกันนี้แหละค่ะ จัดให้ ให้ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆก็ได้มาเนาะค่ะเนาะอันนู้นเขาจะเป็นซุ้มขายของค่ะ ช่วงนู้นซุ้มขายของเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสนพาไปชมค่ะ
อืม
มอน
Helpompi vain pukea.
สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเที่ยวฟินแลนด์ด้วยกันค่ะ มาเด้อใครจะมาหิมะก็ตก คนก็เยอะ เด็กๆก็เห็นไหมคะ เขาเรียกอะไรเมื่อกี้ princess อะ princess คือภาษาบ้านเราอะไรเนอะ
อ่ะ Princess Princess นางฟ้า
นางฟ้านางฟ้าลงมาจ้ามาเด้อสวยงามค่ะ
นี่ก็โอ้โหพี่น้องจ๋าสวย
วันนี้สวยงาม เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อค่ะ อุ๊ย
นาง
คนเยอะ เอ้ากล้องโทรโทรศัพท์เราจะเปียกไหมนี่
เปียกแล้วหนูถึงไม่ได้ถ่ายอีก
มอยไกกินแล้ว ฮัลโหล
ล็อก ล็อก
มาค่ะ มาค่ะ เที่ยวด้วยกันค่ะ
หนาวล็อก
มันลบเจ็ดองศา ลบเจ็ดองศาพี่น้องจ้า จะเข้าไปในห้างแล้ว
เข้าในห้างก่อนยายเดี๋ยวค่อยมา
เข้าไปในห้างเดี๋ยวค่อยมาเดิน คนเยอะค่ะ วันนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ
ดูชุดมันดิ
คนเยอะ แล้วทีนี้เด็กๆเขาเล่นพี่น้องจ๋า อันนี้ อันนี้เป็นกองน้ำแข็งเด้อ
ยายยกสูงสูงนี่จะได้เห็นเรา
กอง กองน้ำแข็งที่ว่า ที่ว่าเขาดันเอามากองเอาไว้ค่ะ เขามากองเอาไว้เด็กๆก็มาเล่น <laughs> มาเล่นเขาเรียกอะไรบ้านเราเนาะ สมัยก่อนเป็นเด็กก็เอาทางมะพร้าวมานั่ง
เล่น
แล้วก็
เล่นสไลด์สไลด์ลงมา
สไลด์ เออเรากองขี้หินขี้ดินขี้ทราย แต่ที่นี่ กองหิมะค่ะ
นี่ก็น้ำแข็ง
ที่นี่กองน้ำแข็งค่ะ มาค่ะมาเที่ยวด้วยกันค่ะอุ้ยบรรยากาศสวยงามมากค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าก็
ยายยกขึ้นสูงให้เห็นตัวเราดิ
ไม่ได้ดึงไอ้นี่ออก ไม่ได้ดึงด้ามอันนี้ออกก็มือแข็งพี่น้อง
ขา
ซ่อนอย่าป้าเลยก็โตโซ่ละไม่แย่ตุนุช
เอาออกไม่ได้
ออน
เอาออกไม่ได้แข็ง
ตัดสะออนโกเปียวซะ โอเคเราเข้าไปหลบตรงไหนในห้างก่อนใช่ไหม
ในห้างไป ไป
มาค่ะมาเที่ยวด้วยกันค่ะเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
ไปเอาความอุ่นก่อนแล้วค่อยเข้ามา
คลิปนี้เป็นคลิปที่สามเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปเอาความอุ่นก่อนโอ้ยตอนนี้เล็บไม่เล็บ <laughs> เล็บแข็งแล้วน้องมน ยายมือแบบ เล็บแข็งไปแล้ว โอเคค่ะมาค่ะมาเที่ยวด้วยกันค่ะ แต่สวยงามมากค่ะเพราะว่าแต่เสียอย่างหนึ่งมันเป็นสตาร์แรนแต่สตาร์แรนแต่ก็คือว่า ฝนปนหิมะลงมาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในห้างก่อนเด้อพี่น้องดีๆเด้อ
หนาว
เมื่อกี้ออกมายัง ยังเป็นเอ ยังเป็นหิมะอยู่ตอนนี้เป็นฝนแล้วจ้ะ
ร้อนมากเลย ยายทางนี้ด้วย ยาย
ไฟสวยมากค่ะ
พี่จะไปรอบหน้าไม่ใช่เหรอหรอก ถามไปสิเอาอีกไหม
เอา
เอาเดี๋ยว เอาของหนูไปไป
<laughs> พากันแวะมาแล้วก็มาซื้อกระเป๋ากันค่ะมาค่ะ เมื่อกี้เข้าไปในห้างไม่ไม่กล้าถ่ายด้วยค่ะ น้องเขาก็เลยแซวบอกว่าจะเอาอีกไหมกระเป๋าพากันเข้าไปในห้างพี่น้อง
พอไปในห้างร้อนตับแตก
อยู่ ร้อนตับแตกเออใส่เสื้อผ้ามีแต่หนาๆกันแบบ
ออกมาไม่รู้ชิด นะ
บอกเวลามันหนาเวลามันร้อนนะคะเพราะว่าเสื้อผ้ามันหนาเกินโอ้ยมันมันมันตีไม่มันตีขึ้นมันเหมือนจะเป็นลมเนาะ
หนา อุ้ยเหงื่อแตกพักๆเลยเนาะ ใช่โอเค
มันเหมือนจะเป็นลมนั่นนะคะ
เราจะไปไหน
บ้านเราไปทางไหนล่ะ
จะกลับบ้านเลยเหรอไม่ไปอีกไม่ไปเหรอ
เอ้า ไม่กลับเดี๋ยวไปเที่ยวอุ้ยทางนู้นก็สวย
เออก็สวยตรงนี้ก็สวย
มีแต่ทางสวยๆพี่น้องจ๋าบ้านนอกเข้ากรุงเด้อ <laughs> อย่าว่ากันเด้อค่ะ เอาจริงๆมานอกจริงๆนะทุกคลิปทุกวิดีโอเห็นแต่บ้านนอกวันนี้ขอจัดเต็มหน่อยเด้อ
ทุกคลิปทุกวิดีโอเห็นแต่ในป่าเก็บเห็ด
เห็นแต่ในป่าเก็บเห็ดกับดันหิมะอยู่บ้านค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้ยายสนก็
แล้วก็ผ่าฟืน
แล้วก็ผ่าฟืนพี่น้องคนไหนยังไม่เคยเข้าไปดูไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบางทีเข้ามาดูคลิปนี้แล้วถ้ากดติดตามแล้วทีนี้ไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเราเปลี่ยนคอนเทนต์นะคะมันจะไม่เห็นค่ะ อุ้ยปากเขียวหมดแล้วพี่น้องเมื่อกี้บ่นว่าร้อนร้อน <laughs> หนาวแล้วพี่น้องจ๋า อ้าวกลัวลื่นนี่ ตอนส่องลงมาเห็นนกมันบินตอนนี้มันกี่โมงแล้วกี่ยามแล้วพวกเรานี่
จะไปดูไอ้นั่นอ่ะ
สวยค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปใน
ที่ไปเขาขายเนื้อสด
ในตลาดสดนะคะเด้อที่ว่าเขาขายหมูขายเนื้อเขาเรียกว่าตลาดสดเนาะค่ะเนาะ
เออเนื้อสด ตับไตไส้พุง
เก้า เก้าปะฮั่นเลย
อืม
อันนี้เดี๋ยวยายสนจะให้ดูนะคะเด้ออันนี้จะเป็นบรรยากาศที่ กลางใจเมืองของ จังหวัดโกปิโอเด้อค่ะเด้อโกปิโอ อันนี้จะเป็นพวกตลาดสดนะคะที่เขามีนั่นแหละค่ะ จากงานเทศกาลคริสต์มาสจะมาถึงนั่นแหละค่ะ คนเยอะ เมื่อกี้ออกมาต้นคลิปโอ้ยหิมะตกสวยงามเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้หิมะจางไปแล้วค่ะฝนปนหิมะก็ลงมารอบนึงอันนี้ก็ช่องมนนิชาแนลเด้อค่ะเด้อ
วันนี้ channel จ้าฝากกดติดตามหน่อยค่ะ
ของมนนิชาแนลค่ะ จะเข้าไปในนี้ไปไม่ทันค่ะ
จ้าชั่วโมงเราใหญ่ อืม
เข้าไปในตลาดสดเขาปิดแล้วค่ะเสียงประตูดังแอดกล็อกบัสันวะ แอดกล็อก พี่น้องจ๋า
ยายไปเข้าทางนู้นก็ได้ทางนู้น
เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นตลาดสดเขาเด้อค่ะเด้อเขาจะปิดประตูมิดชิดค่ะเพราะว่ามันหนาวแล้วค่ะเนาะ อันนี้จะเป็น ร้านขายอาหารสดค่ะ พวกหมูพวกเนื้อพวกไก่พวกปลาอะไร สวยงามมากค่ะ
แอดกลับอยู่นั่นแหละ
อืมโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปเจอกันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายสนไปถ่ายทำมาให้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย